ขอให้คุณรังสิตเนี่ย โชคดีร่ำรวย เพราะมีเงินสดมาซื้อ รถด้วยเงินสดมากมาย ด้วยบารมีที่รถคันนี้ยิ้มให้และเลขมังกร
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
ร่ำรวยเดินทางปลอดภัยทุกทิศทุกทางมีแต่เงินทองไหลมาเทมา
ครับ
ขอให้มั่งมีสีสุขด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทิน
ครับขอบคุณครับ
เอาพระมาให้
อืมไม่ได้มาแบงค์เลย ให้พร้อมเล่มแล้วกัน
ได้
อ่า
อ่าพร้อมเล่มประกัน
พี่ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ารับแล้วครับครับ
อ่าขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ะ
อ่า
ค่ะวันนี้ได้
โชคดีเช่นกันครับพี่
อ่า
มาส่งรถที่บ้านลูกค้า บ้านคุณรังสิต
เดี๋ยวถ่าย
อ่า
ไปยืนตรงรถก็ได้ก็ถ่ายพี่
<laughs> วันนี้มาส่ง Isuzu D-Max นะจ๊ะ ลูกค้าซื้อสด
พระเจ้าทำเพียงโต
นี่มาส่งที่บ้านลูกค้า อ่า อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ารถสวยไหมสวยไหม
สวยครับผมถูกใจเลยครับ
อ๋อบริการดีไหม เอ็ม ซี เก้าเก้า
บริการเยี่ยมเลยครับผมส่งถึงที่เลยครับ
เยี่ยมเลยอ๋อ ส่งถึงที่เลย อ๋อ วันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะฝาแดงอวยพรต่อ
เอาขอให้คุณรังสิตได้รถกันเนี่ยมามอบถึงบ้านเลย
เอาอีก
<laughs> อืม
ครับ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยพระคุ้มครอง
ครับผม ครับ
ด้วยอายุวรรณะสุขภาละเนี่ย
ครับ
บุญวาสนาที่คู่กันขอให้รักษารถคันนี้ให้ดีที่สุด
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสาธุครับสาธุขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ